กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ Hiya and welcome to In the Cup of Tea episode 1. Now I'm reading a book. Guess what? Hebburn Through Time. ตอนนี้กำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Hebburn อยู่ครับ เมือง Hebburn นั่นเอง จริงๆหลายคนจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลอะครับ ชื่อว่านิวคาสเซิลจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ที่นิวคาสเซิลนะครับ <laughs> ตั้งอยู่ที่เฮบเบิร์นครับ แต่คือถ้าตั้งชื่อว่าวัดธรรมกายเฮบเบิร์นนะครับ ก็คงไม่ใครรู้จักหรอก ใช่ไหม มาเอาสาระกันสักแป๊บหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเฮบเบิร์นถูกปะก็เลยมีเรื่องเกี่ยวกับว่าของวัดเราด้วยนะครับ ซึ่งโชว์ภาพให้ดู นี่คือโบสถ์ของเราเมื่อสมัยกี่ล้านปีที่แล้วก็ไม่รู้นะครับอ่ะพอเล่น ก็คือชื่อเก่าของโบสถ์นี้ครับคือโบสถ์เซนต์แอนดรูนั่นเองครับก่อตั้งโดยคุณแอนดรูเลสลี่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับก่อตั้งเมื่อปี 1872 ตอนนี้ก็ 148 ปีแล้วนั่นเองนะครับ So this church was called St. Andrew's Church. It was established in 1872 by Andrew Leslie. He's a Scottish and he's the owner of the shipyard in this area called Hawthorne Leslie Yard. วัดเรานะครับประกอบด้วย 2 ตึกหลักๆ ด้วยกันนะครับ ตึกที่1นะครับก็คือโบสถ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจนะครับ คือคุณแอนดรูเนี่ยเขาเหมือนมีความตั้งใจที่อยากจะไปสร้างศูนย์รวมจิตใจให้กับชุมชนในที่แห่งนี้นะครับ ตึกที่ 2 คือตึกนี้นะครับก็คือตึกอาคารอเนกประสงค์นั่นเองนะครับก็เป็นเหมือนศูนย์รวมชุมชนนะครับ มีทั้ง dancing hall มี girls school มี boys school นะครับเป็นทั้ง home care นะครับเป็นทั้งโรงพยาบาลเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ลองคิดดูเล่นๆนะครับ คือวัดนี้เนี่ย 148 ปีถูกปะหลวงปู่เราเนี่ย 136 ปี ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยท่านทั้งสองนะครับ ทั้งคุณแอนดรูเลสลีย์แล้วก็หลวงปู่ของเรานะครับ มีชีวิตอยู่ในช่วงเดียวกันนั่นเองนะครับ คนหนึ่งก็เผยแผ่อยู่อีกซีกโลกหนึ่ง คนก็เผยแผ่อยู่ที่นี่นะครับ สร้างสิ่งดีๆสร้างศูนย์จิตใจให้กับชาวเฮบเบิร์นที่นี่นะครับ ซึ่งผ่านมากว่า100 ปี ก็อยู่ดีๆก็มีหมู่คณะ ไหนไม่รู้ข้ามน้ำข้ามทะเล มาทำภารกิจพิเศษนะครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูได้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ น่าคิดไหมครับ น่าคิดว่ามันมีอะไร ถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย ไม่มาไม่ได้แล้วป่ะครับ ต้องมาแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาระนะครับ แต่ถ้าอยากจะได้สาระมากกว่านี้นะครับ ก็เรียนเชิญที่ DMC Variety ครับ channel ผมก็มีนะครับเจ้าอาวาสออกเอง รับรองสาระเน้นๆสำหรับแพทริกแล้วเนี่ยนะครับ เรามีอะไรที่มันเด็ดกว่านั้นครับ รับรองว่าผมจะพาคุณไปล้วงลึกแบบรู้ลึก รู้จริง รู้ยิ่งกว่านี้ รู้จนเจ้าอาวาสก็แอบงง <laughs> Well, actually, this temple is really amazing. But to tell you everything, I think we need about million years to tell you, to elaborate about how elegant and how beautiful this temple. Therefore, we have selected 10 things that I confirm that it will shock you definitely. And I will define this series as 10 Wonders of Wat Phra Dhammakaya Newcastle! แล้วก็พบกับสิ่งมหัศจรรย์อันดับแรกของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลได้แก่โบสถ์
และที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือ หอคอยประดับอุโบสถแห่งวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล หอคอยสไตล์สกอตติชกอธิกแห่งเดียวในเฮเวนโดดเด่นด้วยความสูงกว่า 58 เมตร สูงมาก สูงขนาดที่ว่าข้ามแม่น้ำไทน์ก็ยังสามารถเห็นไก่บนยอดหอคอยได้
ความพิเศษของหอคอยนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณผู้ชมเห็นนาฬิกาด้านหลังไหมครับ นาฬิกานี้คือนาฬิกาที่ผลิตโดยบริษัทเดียวกันกับที่ผลิตนาฬิกาให้หอนาฬิกาบิ๊กเบนในกรุงลอนดอน
แต่ที่เห็นนาฬิกาหยุดเดินไม่ใช่นาฬิกาตายนะครับ ทางวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลไม่มีนโยบายเปิดใช้งานครับ ตามนโยบายความมัธยัสถ์ของท่านเจ้าอาวาส แต่อย่าเข้าใจท่านผิดนะครับ ย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน หอนาฬิกาถูกใช้ในการบอกเวลาให้กับชุมชนรอบๆนี้ เนื่องจากผู้คนสมัยนั้นไม่มีนาฬิกาพก ไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ในปัจจุบัน ผู้คนต่างมีนาฬิกาข้อมือ มีสมาร์ทโฟนแล้ว ดังนั้น หอนาฬิกานี้จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปิดใช้งาน อีกอย่างหนึ่งก็จะเปลืองไฟด้วย
นอกจากนี้ภายในหอคอยแห่งนี้ยังมีระฆังที่ยังคงใช้งานอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งจะมีการลั่นระฆังในวันสำคัญอย่างเช่นวันคริสต์มาส หรือในวันงานสำคัญที่วัดเราต้องการให้มีการลั่นระฆัง โดยจะมีชมรม Ring the Bell ทำหน้าที่ในการลั่นระฆัง
การลั่นระฆังของคนที่นี่ก็ไม่ได้ลั่นเป็นจังหวะแบบ ตึง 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 แบบบ้านเรานะครับ แต่จะลั่นเป็นจังหวะพ็อป ร็อก จังหวะ EDM จังหวะคลาสสิก ไม่ใช่นะครับ เป็นจังหวะท่วงทำนองสรรเสริญพระเจ้า หรือเพลงทางศาสนานั่นเองครับ หลังจากนี้เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในหอคอยแบบ Exclusive แบบที่คนมาชมวัดทั่วไปก็ไม่เคยได้เห็น
Now we're at the entrance of the tower. We're gonna take a look inside that. Come on. Wow. Come on, come on. Now I'm right here at the ladder to the tower. I'm about to climb up. The step is very steep and there's no light at all. I need to use a torch. So excited. Let's go. Now we're here at the third floor of the tower. As you can see, there's a string hanging from the bell. So the Ring the Bell Club will come here to ring it in an important day like Christmas Day or when we ask for the ringing. So we're about to climb up. Let's go.
This is too high. I think this one is really exclusive. That's it for today. And that's it for today with the first wonder of Wat Phra Dhammakaya Newcastle. If it doesn't amaze you that much, stay tuned for the next episode. ผมนี่ขาสั่นเลยนะครับสำหรับการขึ้นหอคอยครั้งนี้นะครับ นี่ถ้าผมไม่อยากจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในแบบ Exclusive นะครับ ผมก็คงไม่ทุ่มเทขนาดนี้นะครับ สปอนต้องเข้าแล้วไหมสปอนต้องเข้าแล้วไหมครับ เข้าพระธรรมกายนิวคาสเซิลนะครับ ติดต่อเจ้าอาวาสนะครับ และถ้ามันยังไม่เด็ดพอนะครับ เรามีอะไรที่มันเด็ดกว่านี้นะครับ นี่ยังเป็นแค่สิ่งมหัศจรรย์แรกของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ต่อๆไปนะครับ รับรองว่าเด็ดเด็ดเด็ด ติดตามชมตอนต่อไปได้ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านครับ